ครับ
เรื่องเพลงค่ะ
ครับ เรื่องเพลงคาถาขุนแผน อ่ะยังไง
ที่เรา
โอเค
เกี่ยวกับว่า
อ๋อใช่ครับ มีน้องเอาเพลงคาถาขุนแผนไปร้อง คือเหมือนกับมี เอฟ ซี แหละ direct ไอ จี มา แล้วก็บอกว่าเพลงคาถาขุนแผนเป็นเพลงแนวไหนคะ คือพอดีไปแข่งแล้วกรรมการเขาตัดสิทธิ์ ตัดสิทธิ์เด็ก เพราะว่าเขามองว่าเพลงคาถาขุนแผนไม่ใช่เพลงลูกทุ่งแท้ คือผมต้องบอกว่า ผมค่อนข้างสงสารเด็กมากๆหลังจากที่เราได้รับข้อมูลนั้น เพราะว่า พอเราได้รับข้อมูลนั้นแล้วเนี่ยเราได้มีการโพสต์ลงไปในชี้แจงรายละเอียดว่าเพลงคาถาขุนแผนเนี่ยคือมันเป็นเพลงลูกทุ่งร่วมสมัย คือถ้าถอดพวกกีตาร์ยุคสมัยใหม่อะไรต่างๆออกเนี่ย มันก็คือเพลงลูกทุ่งแท้ๆนี่แหละ เพราะว่าพ่อครูแม่ครู ในวงการเพลงลูกทุ่งภาคกลางเนี่ยก็จะชอบเวลาเจอผมเขาก็จะชอบบอกว่า เพลงเนี่ย ร้องยากไม่แพ้กับเพลงลูกทุ่งภาคกลางสมัยเก่าเลย แล้วผมก็เลยอธิบายลงไปแล้วก็หลังจากที่โพสต์ลงไปคนน่ะเข้ามาคอมเมนต์ผมเยอะมากว่าโดนกรณีแบบนี้เหมือนกันเยอะ ใช่ บางบางที่พ่อแม่พาเด็กไปแล้วเอาเพลงผมไปแข่งเขาก็ตัดสิทธิ์เลยเขาบอกว่าเพลงนี้ไม่สามารถเอามาแข่งได้ แล้วคราวนี้บางคนเอาเพลงที่ผมเขียนให้พี่เปาอะครับพ่อเนื้อทองไปแข่งเขาตัดสิทธิ์อีกอ้าวผมก็เลยงงว่าอ้าวแล้วทำไมมันเกิดแต่เพลงผมล่ะทำไมเพลงผมมันไม่สามารถเป็นแบบการประกวดได้ ซึ่งผมมองว่า ยุคนี้มันเป็นยุคสมัยใหม่แล้ว ผมอยากให้ คือเราเรามองว่ามันเกิดขึ้นที่ ต่างจังหวัดบ้านเรา พอเป็นต่างจังหวัดบ้านเราเรารู้สึกว่าเอ้าทำไมคณะกรรมการทางต่างจังหวัดกับทางในเมืองเมืองกรุงเนี่ยในทีวีต่างๆ มันซึ่งแตกต่างกัน เพราะในกรุงเทพหรือว่าในทีวีต่างๆเนี่ยตอนนี้เขาเอาเพลงของกานต์ทัศนะเนี่ยไปแข่งเยอะมาก เด็กๆเอาไปร้องในรายการทีวีนะเอาไปแข่งเยอะมาก แล้วก็ชนะเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมมองว่างั้นเราต้อง มุมมอง คณะกรรมการทางฝั่งบ้านเราแหละว่าเขาคิดกันยังไง ซึ่งสิ่งที่เขาคิดอ่ะผมมองว่ามันไม่ผิดนะ เอ่อพอพอมันไม่ผิดปุ๊บผมมองว่า แต่เขาจะต้องเพิ่มอะไรบางอย่างเข้าไปในความคิดของเขาหน่อยว่าเฮ้ยมันอยู่ในยุคเนี้ยเราจะใช้แค่เพลงลูกทุ่งยุคเก่าไม่ได้หรอกเราอนุรักษ์ได้นะ แต่เราต้องเติมอะไรเข้าไปบ้าง อย่างผมเนี่ยผมเคารพการตัดสินใจของทุกๆฝ่าย ผมทำเพลงอ่ะผมทำเพลงลูกทุ่งภาคกลางอ่ะแต่ผมยังใส่ความเอื้อนแล้วก็การใช้ถ้อยคำที่เป็นลูกทุ่ง ยุคเก่า เข้ามาผสมกับดนตรีลูกทุ่งยุคใหม่ที่เราทำเพราะฉะนั้นอ่ะผมผมปรับแล้วนะ ผมจูนเข้าหาระหว่างยุคเก่ากับยุคใหม่ให้แล้ว แต่ทำไมในบางพื้นที่ยังยึดติดกับคำว่ายุคเก่าเท่านั้น ผมมองว่าเพราะฉะนั้น ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านคณะกรรมการบางคนอาจจะต้องหันเข้าหาเด็ก เด็กก็ต้องหันเข้าหาผู้ใหญ่ ไม่ข้ามกัน ผมมองว่า เด็กก็จะต้องได้รับพรจากผู้ใหญ่ ได้รับความแนะนำจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ถ้าลองเปิดใจปุ๊บเด็ก ๆ มันก็จะมีไอเดียคิดต่างๆ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราได้จูนกันน่ะ มันจะมันจะได้สามารถคุยกันรู้เรื่องมากขึ้น แล้วก็เด็กต่างๆอ่ะ เด็กที่เขาเอาเพลงไปประกวดเพลงสมัยใหม่อ่ะพอเราเอาเพลงสมัยใหม่ไปปุ๊บอ่ะโดนตัดสิทธิ์เด็กมันก็จะกลัวแล้วคราวนี้
อืม อืม
เพราะว่าบางเพลงผมต้องยอมรับว่าบางเพลงมันอาจจะเข้าปากเด็ก
อืม
บางเพลงมันอาจจะเด็กร้องแล้วแล้วมั่นใจ
อืม
เพราะฉะนั้นพอเด็กเตรียมเพลงสมมติว่าอาจเตรียมเพลงคาถาคุณแผนไปร้องไม่ได้นะตัดสิทธิ์คุณต้องเอาเพลงใหม่มาร้องถ้าคุณไม่ร้องก็คือคุณไม่ได้ประกวดเลยผม
อืม ไม่ได้ประกวด
ใช่ผมมองว่า ผมผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นคนเราจะต้อง จูนเข้าหากัน
อืม
เท่านั้นเองครับ
เรารู้สึกไหมว่าเพลงเราทำไมแบบทำไมมันถูกด้อยค่าไหมว่าทำไมมันไม่ใช่ลูกทุ่ง
เออไม่ใช่
แท้ๆ
คิดครับ
ลูกคุณอืม
คิด คิดมาหลายวันจนถึงวันนี้ก็ยังคิดอยู่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเพราะอะไรคนถึงคิดอย่างนั้นแต่ว่า เท่าที่ผมมองนะเขาอาจจะคิดแค่ว่าเพลงเรามันเป็นเพลงลูกทุ่งสมัยใหม่พอมันเป็นเพลงลูกทุ่งสมัยใหม่แล้ว
อืม
แล้วการเอื้อนการอะไรอย่างเงี้ยบางบางคนเขาอาจจะ ฟังไม่ละเอียด
อืม
บางคนอาจจะฟังไม่ละเอียดแล้วเขารู้สึกว่าชินหูกับ เมโลดี้เพลงทุ่งยุคเก่าเขาเซียนกว่าเขาเลยพร้อมที่จะให้คำแนะนำในพื้นฐานตรงนั้นมากกว่าแต่ผมมองว่า
อืม
คนควรพร้อมในทุกอย่าง
อืม
ในการที่เราจะนั่งแบบตัดสินใครสักคนหนึ่ง
เรามีพูดคุยกับเอ่อคนที่เคยเป็นคณะกรรมการเอ่อในวงการที่แบบ
การลูกทุ่ง
ครับ
เออลูกทุ่งไหมว่าเหมือนแบบ
ว่าเกณฑ์ในการว่าจะ
ครับ
เออ
เป็นลูกทุ่งเพลงเออ
เออ
คือในในในหลายๆครั้งที่ผมได้มีโอกาสนั่งเป็นกรรมการในรายการทีวีเนี่ยครับได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่
จัด
อืม
แล้วเวลาผมไปนั่งเนี่ยคือผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็กสุด
อืม
รอบข้างผมจะมีแต่พ่อครูแม่ครูอย่างก็จะมีแม่ฝนธนสุนทร
อืม อืม
พ่อเอกชัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
คือครูบาอาจารย์เหล่านี้เขาจะให้เกียรติผมมาก
อืม
เขาจะพยายามถามความคิดเห็นผมตลอดว่าอ่ะฟังฟังเสียงของลูกทุ่งในยุคของเขาแล้วเนี่ยมาฟังเสียงยุคใหม่บ้าง
อืม อืมอืม
คือในหลายๆครั้งที่เราเลยรู้สึกว่าได้พูดคุยกับศิลปินระดับประเทศอ่ะเขาจะมีมุมมองแลกเปลี่ยนเสมอเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ดีมากๆเวลาออกสู่หน้าจอไปเพราะฉะนั้น
อืม
นี่แหละผมก็เลยอยากจะฝากถึงแค่ว่ากรรมการทาง ภาคต่างจังหวัดบ้านเราอ่ะ
อืมอืม
บางทีลองเปิดใจดูลองเปิดใจให้เพลงลูกทุ่งยุคใหม่เพลงลูกทุ่งยุคใหม่ไม่ใช่เพลงที่ไม่ดีนะมันเป็นเพลงที่บางเพลงอ่ะยากนะเพราะฉะนั้นในการตัดสินถ้าสมมติว่าอ่ะเด็กคนนึงเอาเพลงลูกทุ่งยุคเก่ากับยุคใหม่มาประชันกันเราก็มาวัดกันเลยว่ารายละเอียดใครชัดกว่ากันใครร้องได้ดีกว่ากันใครร้องได้เข้าถึงกัน
อืม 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 อืม
ก็ตัดสินกันไปเลยเพราะฉะนั้นเราอย่ามาแบ่งแยกเลยว่ามันจะต้องเป็นยังไงหรือว่าถ้าคุณจะแบ่งแยกจริงๆว่าในการประกวดในเวทีเนี่ยจำเป็นต้องเป็นเพลงลูกทุ่งภาคกลางอย่างเดียวที่มันเป็นแบบว่าไม่ใช่ร่วมสมัยอะไรอย่างเงี้ยครับเออเราก็จำกัดเข้าไปเลย
อืม อืม อืม
เท่านั้นเราเขียนข้อจำกัดเข้าไปเลยไม่ใช่พอไปถึงหน้างานปุ๊บอ่ะเด็กมันเตรียมไปแล้ว
อืม
มันเตรียมตามข้อตกลงต่างๆแล้วสุดท้ายไม่ให้เด็กแข่งผมมองว่าเอาเปรียบเด็กแล้วก็สงสารเด็ก
อืม อืม อืม
เรียกว่าเราไม่ได้ท้อกับการทำเพลงแนว
ไม่ท้อครับเราเรายิ่งยิ่งอยากจะทำให้เขาได้เห็นว่าเฮ้ยเพลงลูกทุ่งยุคใหม่มันไม่ได้ ด้อยกว่ายุคที่ผ่านมาเพราะว่า รุ่นใหม่อย่างเราอ่ะเราก็พยายามเอาจากรุ่นเก่าเข้ามาเหมือนกันใช่ครับเราเหมือนกับแชร์ความคิดความคิดเห็นกัน
อืม
เรื่องเปลี่ยนผู้จัดการ
เปลี่ยนผู้จัดการเออ
ครับอ๋อ
ทำไม
เปลี่ยนเปลี่ยนผู้จัดการคือ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่หน้าที่มันเยอะขึ้นพอหน้าที่เยอะขึ้นอย่างใบข้าวเนี่ยเขาก็มีละครมีหนังเพิ่มมากขึ้น
เออ ยืนยัน อืม
แล้วบุคลิกต่างๆอิริบทต่างๆมันเปลี่ยนไปเราก็เลยต้องหาคนที่จะมาชนหน้างานเพราะว่าคือตัวของแพมมี่ใบข้าวเองเนี่ยคือเขาไม่สามารถที่จะไปชนได้แล้ว
อ่า อ่า
ใช่เพราะเขาก็อยู่ในอีก part หนึ่งแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเขาอาจจะต้องถอยในในตรงนี้
อ่า อ่า
สักเก้าสองเก้าอาจจะแต่เขาก็ยังดูเบื้องหลังให้เราอยู่เงี้ยครับแต่ว่าแค่แค่ในการวิ่งชนข้างหน้าอาจจะต้องเป็นคนอื่นแหละอะไรประมาณนี้
อ่า ก็ ยืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะ
ไม่ได้ทะเลาะ
ไม่หรอกครับยังตีกันทุกวันอยู่
เออ
ยังยังมีความสุขดีทุกวันไม่มีปัญหาครับ
เออ
ก็เรียกว่า เห็นคนเห็นเราดูแลกันมานานเนาะแล้ววันหนึ่งมัน
ครับ
เออเปลี่ยน
ไม่ใช่ใบข้าวแล้วอะไรเงี้ย
ใช่แต่ก็ยังอยู่เขายังดูแลอยู่หลังบ้านตลอดครับ
อืม
ใช่
ยังรักกันดี
รักกันดีครับไม่มีไม่มีปัญหาอะไรเลยครับนอกจากให้ตังค์ผมน้อยเท่านั้นเอง
<laughs> แต่แสดงว่าก็พูดคุยกันอย่างรอบคอบแล้วในการที่ตกลง
รอบคอบแล้วครับเราเราคิดว่าเราเราคงถึงเวลาแล้วที่ต้องหาคนมาดูแลเพิ่ม
แสดงว่าเขาเป็นคนดูแลเรื่องของการรับงานแล้วดูแลเรื่องเงินของเราด้วย
อืม
เออใช่ครับผม ทุกแบบเพราะตอนนี้ตั้งบริษัทร่วมกัน
อ่าเออ
อ๋อร่วมกันนะ
ทำบริษัทร่วมกันเราก็เลยจะค่อนข้างที่จะได้คุยกันมากขึ้น
เขาให้เราเดือนละเท่าไหร่
วันละเท่าไหร่
โอ้
ออกมาทำงานได้เท่าไหร่
เออออกมาทำงานได้กี่บาท
เขาก็ให้ให้สมน้ำสมเนื้อแหละนะมันไม่พอเราเองแหละ
ค่าแรงขั้นต่ำไหม
ก็แรงกันแต่เขาก็บอกว่าเวลาออกไปทำงานก็ถ้าบางบางทีมีละมีละครเออมีกินข้าวกองเอออย่างเงี้ยพอแล้วอะไรประมาณเนี้ย
กินข้าวกองกินข้าวงานอย่างเงี้ยหรอ แล้ว
เวลาจะซื้ออะไรต้องขออะไรที่ชิ้น
แล้วเราอยากได้อะเออที่พิเศษอ่ะ
แม่
พิเศษของอะไร
อ่าก็ก็ขอครับแล้วส่วนใหญ่ให้เขาซื้อให้เลย
อ่า
อารมณ์ประมาณนั้น
โอเคค่ะ
ได้ครับ